สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรถสวยมือ 2 ราชพฤกษ์พีคาร์ by Junior TCC นะครับ วันนี้ถ้าหากว่าคุณเป็นพนักงานออฟฟิศหรือว่านักศึกษาจบใหม่ที่กำลังตามหารถไปใช้งาน เป็นรถปีใหม่ในราคาที่จับต้องได้และที่สำคัญคือประหยัดน้ำมัน วันนี้เราจะมาพบกับเจ้าตัวนี้ครับ ตามไปดู วันนี้นะครับผมจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันเป็นเจ้า Suzuki Swift ปี 2019 1.2 GLX นะครับ โอเค สวยไหมครับ ก็ลักษณะภายนอกจะเป็นรถทรงแฮชแบ็กหน้าตาประมาณนี้ครับ เริ่มกันที่ไฟหน้า ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบ Projector Lens จะมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วด้านหน้าสองข้าง ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดนะครับ ในส่วนของล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กอัลลอยขนาด 16 นิ้ว เป็นจากโรงงานเลยนะครับ กระจกมองข้างจะเป็นกระจกมองข้างไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวให้ในตัว กุญแจจะเป็นกุญแจแบบ keyless entry ครับ เพียงแค่กดปุ่มที่มือจับก็สามารถเปิดล็อกประตูได้แล้วครับ ครับลักษณะภายนอก เดี๋ยวเราตามไปชมลักษณะภายในกันเลยครับ ลักษณะภายในจะเป็นเบาะผ้าครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้หน้าตาแบบนี้ครับ ใหม่ๆเลย เดี๋ยวเรามาเข้าไปดู Option ข้างในกันดีกว่าครับเพื่อนๆ นี่ครับ ลักษณะหน้าตาภายใน จะมีปุ่ม Push Start โอเค อันนี้ไม่ได้หยิบกุญแจมาแต่ไมล์จะอยู่ที่ 33,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับ ถือว่าน้อยมากเลยนะครับสำหรับรถปี 19 เนาะ ระบบปรับอากาศจะเป็นระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัตินะครับ จอจะเป็นจอทัชสกรีนมาให้แล้วรองรับบลูทูธและ Navigator และอีกมากมายครับ อาจจะดู YouTube ได้ประมาณนี้ครับ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ครับ แล้วก็มีระบบ Cruise Control multifunction ก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงรับสาย มีปุ่มบลูทูธให้แล้วครับ แล้วก็ส่วนของนี้จะมีกล้องถอยหลังด้วยนะครับ โอเค เกียร์จะเป็นเกียร์ CVT ครับ มีที่วางแขนสบาย เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังรถกันนะครับ ข้างหลังรถจะเป็นมือจับประตูแบบนี้นะครับ เปิดออกมา ลองเข้าไปนั่งดูกัน ถือว่าไม่ได้แคบมากนะครับ ถือว่านั่งสบายเข่าก็ยังเหลืออยู่ไม่ได้ชิดอะไร นี้ อ๋อ ที่วางแก้วครับ ที่เขี่ยบุหรี่ มีรู USB ให้เสียบตั้ง4ช่อง เลื่อนได้อีก ไม่แคบมากครับ ไม่อึดอัด คนกลัวที่แคบก็นั่งได้ครับ เพราะผมก็กลัวที่แคบเหมือนกัน ไปดูที่ช่องเก็บสัมภาระกันครับ ว้าว มีสเกิร์ต รอบคันให้มาเรียบร้อย ช่องถอยหลัง ครับ ก็ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้ครับ จะเป็นเหมือนรถแฮชแบ็กทั่วไป มีฝาปิดถอดได้ แล้วก็มีเอนเบาะได้ 40-60 ครับผม มีไฟปิดเปิดหลังรถ ช่องไฟส่องสัมภาระ อันนี้จะเป็นแม่แรงเครื่องมืออยู่ในนี้ครับ ข้างล่าง ครับ โอเค แน่นทุกจุด แต่มาดูส่วนของเครื่องยนต์กันครับ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้า มีออโต้แค่คนขับข้างเดียว สามารถมีปุ่มพับกระจกครับ บางตัวไม่มีโคตรลำบากเลย อ้าว มีระบบกันลื่นไถลด้วย แล้วก็ ระบบ ออโต้แบบเป็นออโต้จอดรถดับรถครับ โอเคครับเพื่อนๆ ส่วนของภายในห้องเครื่องก็จะเป็นประมาณนี้ครับ จะเป็นเครื่องเบนซิน 1,200 ซีซีครับ เป็นเครื่องยนต์ Dual Jet หน้าตาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ โอเค ทั้งหมดนี้นะครับ คันนี้เปิดราคาเปิดตัวอยู่ที่ 69,000 บาท แต่ PCC ราชพฤกษ์พีคาของเราขายอยู่ที่ 457,000 บาท แต่ใครที่ดูจาก Junior PCC เราจะให้ราคาที่ 437,000 บาทเท่านั้นครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการรีวิวในวันนี้ แต่ว่าข้อเสนอของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ เรายังมีโปรโมชั่นพิเศษอีก โปรโมชั่นของเราตอนนี้เราให้เลยเนาะประกันเครื่องเกียร์ 2 ปีนานถึง 20,000 โลฟรีฟรีค่าจัดค่าโอนฟรีฟรีค่าบริการส่งรถถึงหน้าบ้านของคุณสำหรับใครที่ต้องการสนใจสามารถติดต่อได้ทางเบอร์นี้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และใครที่สนใจอยากให้ผมรีวิวรถคันไหนรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เลยนะครับ และคลิปหน้าผมจะมารีวิวรถคันไหนรุ่นอะไรอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ขอลากันไปก่อนครับ จากรถสวยมือ2 PCC ค่ะ สวัสดีครับ